เอาใบย่างหน้าไปใส่เห็ดที่เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ได้หน่อยนึง แต่จะเป็นถือฝนมันก็จะเกิดเป็นเห็ดขึ้นมา พอใส่เสื้อแขนยาว ยุงกะกัดอาติละ <coughs> นี่ก็เป็นใบ ตัวนี้ก็จะเป็น ต้นแต่นะคะ เม็ดแต่เม็ดลืมใส่เสื้อแขนยาวมานำ ว่ามากับมาโหลดนะคะ แต่อยากหัวเข่าปลา นี่เฮาเก็บนะคะ ที่ กินบ่ได้นะคะ ช่วงนี้ จะล่อให้ปวกอย่างเดียวนะคะปาน ลืมใส่เสื้อแขนยาวมานำ ว่ามากับมาโหลดนะคะ แต่อยากหัวเข่าปลา บักแต้ม นะคะ เพิ่งถือฝนเพิ่งกับกำลังแตกต้นไม้นะคะ ชมปลานะคะ ชมปลาหาเห็ด นั่นก็เห็ดลืมใส่เสื้อแขนยาวมานำ ว่ามากับมาโหลดนะคะ แต่อยากหัวเข่าปลา ตัวนี้ก็จะเป็น ต้นแต่นะคะ เม็ดแต่เม็ดดอกเนาะก็จะเป็นส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเห็ด ป่าทั่วๆไปนะคะ แต่ว่ากินบ่ได้เนาะ เดี๋ยวขอบคุณในการรับชมนะคะ ก็ขออนุญาต <coughs> เมล็ดพันธุ์ถูกฝนนะคะก็กำลัง แตกตัวขยายพันธุ์ใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง กินอยู่ดอกเนาะค่ะก็มานอยู่มานอยู่ แต่ต้องเอาไปหา มันจะเกิดกับไม้นะคะ ไม้ ที่ผุแล้วนะคะ อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวมานำ ว่ามากับมาโหลดนะคะ แต่อยากหัวเข่าปลาก็เป็นหมูเนาะ แต่ตรงนี้มีดอกเดียว <coughs> ที่แรกก็กินบ่เป็นดอกพี่น้อง ก็ ใบย่างนะคะ ใบย่างหน้า เดี๋ยวเมามา โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยอ่อนซ่อนยุ่ง ใส่ละข่อยเก็บกองไว้ใส่ละพี่น้อง จุดจ้าพี่น้อง แต่กินบ่ได้ดอกนะคะ <coughs> เห็ดอันนี้กินบ่ได้ เห็ดเบื่อนะคะเนาะ ลืมเอาอัน เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาว นี่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นต้นแต้นะคะ เม็ดแต้ เม็ด เดี๋ยวขอบคุณในการรับชมนะคะ ก็ขออนุญาต ตัวนี้ก็จะเป็นต้นแต้นะคะ เม็ดแต้ เม็ด มันจะเกิดกับไม้นะคะ ไม้ ไม้ที่ผุแล้วนะคะ เพิ่นพากิน กะแซ่บของเพิ่นอยู่เด้นะคะ สวัสดีจ้า พาพี่น้องมา เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยังพี่น้อง ทายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจั่งสิมาเฉลยให้พี่น้องฟัง กินได้นะคะ กินได้ เดี๋ยวเอาไปล้าง โอ้ย ยุงพี่น้อง ยุงหลายหลาย ยานางหาหยังซั่นพี่น้อง ข่อยบ่มีมือถือพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาถุงมานำค่ะ เดี๋ยวลืมเอาอัน เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาว นี่ค่ะพี่น้อง บ่ใส่เสื้อแขนยาว ยุงกะกัดอะติ <coughs> นี่ก็เป็นใบ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยังพี่น้อง ทายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจั่งสิมาเฉลยให้พี่น้องฟัง กินได้นะคะ กินได้ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยังพี่น้อง ทายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจั่งสิมาเฉลยให้พี่น้องฟัง กินได้นะคะ กินได้ ก่อนเนาะ บ่มีมือถือเห็ดพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมจ้ะ ลืมเอาอัน เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาว นี่ค่ะพี่น้อง ยานางหาหยังซั่นพี่น้อง ข่อยบ่มีมือถือพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาถุงมานำค่ะ เดี๋ยวบ่ใส่เสื้อแขนยาว ยุงกะกัดอะติ นี่ก็เป็นใบ ตัวนี้ก็จะเป็น ต้นแต่นะคะ เม็ดแต่เม็ด เมล็ดพันธุ์ถูกฝนนะคะก็กำลัง แตกตัวขยายพันธุ์ใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวมานำ ว่ามากับมาโหลดนะคะ แต่อยากหัวเข่าปลา เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังพี่น้องทายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจังสิมาเฉลยให้พี่น้องฟัง กินได้นะคะ กินได้ เพิ่นพากิน กระแสบของเพิ่นอยู่เด้นะคะ เอาใบย่างหน้าไปใส่เห็ดที่เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ได้หน่อยนึง แต่จะเป็นลืมเอาอัน เสือแขนยาวใส่เสือแขนยาว นี่ค่ะพี่น้อง ถือฝนมันก็จะเกิดเป็นเห็ดขึ้นมา เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยังพี่น้องทายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจังสิมาเฉลยให้พี่น้องฟัง กินได้นะคะ กินได้ บักแตบ นะคะ เพิ่นถือฝนเพิ่นก็กำลังแตกต้นใหม่นะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยอ่อนซ่อนยุง ใส่ละข่อยเก็บกองไว้ใส่ละพี่น้อง ข่อยกะสิพ่อได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยอ่อนซ่อนยุง ใส่ละข่อยเก็บกองไว้ใส่ละพี่น้อง เดี๋ยวขอบคุณในการรับชมนะคะ ก็ขออนุญาตกินอยู่ดอกเนาะค่ะก็มานอยู่มานอยู่ แต่ต้องเอาไปหา อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวมานำ ว่ามาก็มาโหลดนะคะ แต่อยากหัวเข่าปลา ข่อยลืมมองไว้เฮ็ด นะคะ จุดนี้ออกหลายแน่นะคะ โอ้ใส่เสื้อแขนยาว ยุงกะกัดเอาติละ นี่ก็เป็นใบ ย่างนะคะ ใบย่างหน้า เดี๋ยวเมามา สวัสดีจ้า พาพี่น้องมา โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยอ่อนซ่อนยุ่ง ใส่ละข่อยเก็บกองไว้ใส่ละพี่น้อง สวัสดีจ้า พาพี่น้องมา ใบย่างนะคะ ใบย่างหน้า เดี๋ยวเมามา ข่อยกระสิพ่อได้ มันจะเกิดกับไม้นะคะ ไม้ ที่ผุแล้วนะคะ อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวมานำ ว่ามากับมาโหลดนะคะ แต่อยากหัวเข่าปลา เดี๋ยวขอบคุณในการรับชมนะคะ ก็ขออนุญาตหยุดจ้าพี่น้อง แต่กินบ่ได้ดอกนะคะ <coughs> เห็ดอันนี้กินบ่ได้ เห็ดเบื่อนะคะเนาะ ยานางหา